สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมตัวแทนของวงเฮโรอีนนะครับ วันนี้เช้าที่ สิบเจ็ด นะครับ วันนี้ทุกคนต่างพร้อมกันมาที่สนามไอ้พองหนีบสเตเดียมนะครับ วันนี้มีการแข่งกีฬากันมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลบ้าง เป่ายางบ้างอ้าวไม่ใช่นะครับ ดีดลูกแก้วหรือเปล่าไม่มีนะครับ วันนี้มีไอ้วิ่งซูเปอร์แมนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของนักกีฬาแต่ละคุ้มกันดูครับ ตามผมมาเลยครับเพื่อน น้องออยครับพี่ขอถามหน่อยครับ
อะไร
วันนี้น้องออยเล่นกีฬาอะไรครับ
อะไรดีอะ
ซูโม่หรือเปล่าครับ
ทุ่มน้ำหนัก
โอ้ทุ่มน้ำหนัก โอ้โหเป็นไงครับโอ้อย่าพึ่งครับอย่าพึ่ง เป่ายางมีไหมวันนี้
มีน่าจะมีนะคะ
ชุดพร้อมหรือยังครับชุด
พร้อมแล้วค่ะ
โอ้โหชุดลุยโคลนครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกอีกคนหนึ่งครับ เดี๋ยวท่านไหนดีท่านไหนดีท่านไหนดีน้องโด่งวันนี้สิ วันนี้น้องโด่งเล่นกีฬาอะไรครับ
เป่ายางรถไถครับ
โอ้แข่งกับใครใครคิดว่าใครเป็นคู่แข่งสำคัญ
ถ้า
มุกดาหรือเปล่า
ถ้าใครแข่งก็คนนั้นแหละครับ
โอ้มุกดาเนี่ยสุดยอดนะ
ครับ
เราไอ้ได้เตะบอลไหมวันนี้
ไม่ชอบครับ
เอาชอบทำอะไร
ชอบวิ่งว่าวมากกว่า
เดี๋ยวเราไปดูสภาพสนาม แบบยุโรปครับแบบยุโรป นี่คือสนามพองหนีบสเตเดียมของเรานะครับ มันเป็นบรรยากาศแบบยุโรปครับ อ่ะเดี๋ยวเรามีกรรมการกลางครับวันนี้
นักพากย์นักพากย์
อ่ะนักพากย์เรามีพิธีกรครับไม่ใช่กรรมกรครับอ่ะ เป็นไงครับวันนี้
วันนี้ก็ตอนนี้เราเตรียมเราเตรียมรถรถถ่ายไว้ประมาณห้าคัน
อืม
พร้อมกับตัวกล้องประมาณร้อยกว่าตัว แต่ตอนนี้อยากถามว่า ใครแทงข้างหลังกู และเมื่อคืนครับมีปัญหามากเลย
อืม
ว่ามีคนมาแทงข้างหลังผม
อะไรเขาอะไรแทง กล้วยหรือเปล่า
ไม่รู้
หรือแตงผลไม้
ถ้า ถ้าพี่ต้อมกับพี่หยกมาสักก่อนสองวันนี้น่าจะเป็นพี่ต้อมพี่หยกแทงแต่ว่าแกมาช้าไม่น่าจะเป็นของแกน่าจะเป็นของคนอื่น
โอ้ แทงโดยผลไม้ชนิดต่างๆหรือเปล่า
ใช่ครับตอนนี้กำลังคิดว่าไอ้คนมาสัมภาษณ์เนี่ยแทงข้างหลังผมหรือเปล่า
อ๋อบริสุทธิ์ครับบริสุทธิ์ผมโสดครับวันนี้ครับเดี๋ยวยังไงพบกับไอช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราจะตัดภาพการแข่งขันกีฬาหรือกิจกรรมรณรงค์วันนี้เรื่อยๆครับผม
วันนี้นะคะก็เป็นวันที่หกแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
ที่เรามาเข้าค่ายที่บ้านพองหนีบเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของพี่ๆดีกว่านะคะว่าเขามีความรู้สึกกันยังไงที่มาออกค่ายชมรมทอฝันค่ะ
ครับผม
พี่ตั้มมีความรู้สึกยังไงคะที่ได้มาออกค่ายทอฝันครั้งนี้คะ
รู้สึกดีใจแล้วปลาบปลื้มมามาจากก้นบึ้งของหัวใจ มีโอกาสได้มาเจอน้องๆนะครับ ที่แบบน่ารักทุกคนแล้วมาแล้วฟังเพลงค่ายแล้วมีความสุขแล้วก็จะมีเพี้ยนเพี้ยนบ้างก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของน้องมือใหม่ยังไม่ค่อยชินกับเรื่องเพลงค่ายนี้นะครับ แต่บรรยากาศอะไรก็ดีมากภูเขาโอ้ยอยากอยู่ต่อนะครับ รู้สึกใจหายเหมือนกันนะที่จะกลับขอบคุณมากครับ
ค่ะ แล้วก็มาสัมภาษณ์พี่ตั้มกันดีกว่านะคะ ว่าพี่ตั้ม พี่ตั้มมีความรู้สึกกันยังไงนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ตั้มมาบังนะครับ อะไร
พี่ตั้มมีความรู้สึกยังไงที่ได้มาออกค่ายทอฝันครั้งนี้คะ
ก็ออกค่ายในครั้งนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับบรรยากาศอีกอีกบรรยากาศหนึ่งรสชาติหนึ่ง เพราะว่ามาที่กับฝนตกตั้งแต่วันแรกที่มาถึง ประทับใจตั้งแต่ทางขึ้นชันมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะหวาดเสียว ไม่ค่อยได้เจอบรรยากาศอย่างนี้เท่าไหร่นะครับ ก็จะเจอเฉพาะในช่วงของถนนธรรมดาแห้งๆชันก็จริงแต่มาที่นี่ค่อนข้างที่จะ การผจญภัย เหมือนผมเป็นปอณัฐวุฒินะครับ จิ๊บจิ๊บนะจิ๊บจิ๊บ มาสไตล์วิโก้สนุกมากสนุกมากมีโอกาสเดือนเมษาถ้ามีโอกาสก็จะจะออกค่ายด้วย แล้วก็ถ้ามาเยี่ยมค่ายที่ก็จะมาเยี่ยมด้วยนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วเรามาสัมภาษณ์อีกหนึ่งท่านดีกว่านะคะพี่คนนี้อยากเปิดเผยความรู้สึกตัวเองมากค่ะ เรามาดูดีกว่าว่าพี่ต้นจะมีความรู้สึกยังไงในการมาออกค่ายชมรมครั้งนี้ค่ะ
ผมรู้สึกเสียเวลามากเลยครับที่มาค่ายครั้งนี้ พูดเล่นครับ ก็ ดีครับได้กลับมาใน บรรยากาศแบบนี้ครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าจะมีเวลาแค่วันเดียวแต่ก็คุ้มครับ ก็บอกว่าค่ายนี้สดๆมันดีครับ ก็ฝากชีวิตไว้กับรถวีโก้คันนั้นแล้วครับ
สำหรับ
ขอบคุณครับ
สำหรับผมนะครับ สำหรับผมนะครับผู้ประกาศ
ค่ะ
ไม่สวยเลย
ค่ะ นี่คือนะคะความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของพวกรุ่นพี่ ครั้งหน้าเราก็จะมาติดตามกันอีกนะคะ ว่าความรู้สึกของน้องๆจะเป็นอย่างไรค่ะ